รองผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานเนื่องในวันรบพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดลพบุรี ที่แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี พลเอกณัฐวุฒิ นาคะนคร รองผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก เดินทางเป็นประธานเนื่องในวันรบพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี โดยมีพลโทณรงค์ฤทธิ์ คัมภีระ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพร้อมคณะให้การต้อนรับโดยเมื่อเดินทางมาถึงรองผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปยังแหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เพื่อเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถนักกระโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์ และประกาศนียบัตรให้แก่ผู้บังคับหน่วยทหาร หัวหน้าหน่วยราชการและคณะบุคคลต่างๆ จำนวน สี่สิบแปด ราย ในฐานะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ อุทิศตนเพื่อสังคม และมีอุปการะคุณแก่หน่วยรบพิเศษและกองทัพบก ในช่วงปีที่ผ่านมาเพื่อเชิดชูเกียรติเนื่องในวันรบพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อจากนั้นรองผู้บัญชาการทหารบกได้เป็นประธานประกอบพิธีสงฆ์เพื่อระลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของนักรบพิเศษที่ได้อุทิศตน เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศในสมรภูมิรบต่างๆ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันณกองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ โดยมีอดีตผู้บังคับบัญชาและเพื่อนทหารรบพิเศษ ตลอดจนส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก และในโอกาสเดียวกันนี้รองผู้บัญชาการทหารบกยังได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่กำลังพลของหน่วยรบพิเศษ ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในด้านยุทธการด้านยุทธศึกษา รวมถึงงานวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานจำนวน สิบสาม คน หน่วยรบพิเศษถือเป็นหน่วยออมกำลังของกองทัพบกที่มีความสำคัญในการใช้แก้ไขปัญหาของประเทศในสถานการณ์วิกฤตที่หน่วยอื่นไม่สามารถปฏิบัติได้ ซึ่งวันรบพิเศษถือเป็นวันรวมจิตใจของทหารนักรบพิเศษ เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีเกียรติประวัติ ที่มีความมุ่งมั่นในภารกิจอย่างกล้าหาญของทหารรบพิเศษ ในการปฏิบัติภารกิจอย่างกล้าหาญและเสียสละจนเป็นที่ยอมรับของกองทัพบกและประชาชนทั่วไป ซึ่งในการปฏิบัติงานของหน่วยจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทหารรบพิเศษต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องรู้เท่าทันต่อสถานการณ์ความมั่นคงปัจจุบันในทุกรูปแบบเป็นอย่างดี เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตอบสนองภารกิจได้ในทุกสถานการณ์ ทั้งนี้หน่วยรบพิเศษของกองทัพบกไทยได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากกองพันทหารพลร่มเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นับถึงปัจจุบัน ได้มีการพัฒนาทางด้านกำลังพลการปฏิบัติงานและอาวุธยุทโธปกรณ์มาโดยลำดับ เนื่องจากว่าสถานการณ์สู้รบในอดีตจนถึงปัจจุบันทางกองทัพบกได้ใช้หน่วยรบพิเศษในการเข้าแก้ไขวิกฤตการณ์ต่างๆของบ้านเมืองมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันยังได้เร่งรัดพัฒนาการจัดหน่วยให้มีขีดความสามารถจนขยายขึ้นมาเป็นหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในปัจจุบัน เทียบเท่ากองทัพภาคมีภารกิจเกี่ยวกับการสงครามพิเศษทั้งปวงตั้งแต่การวางแผนการอำนวยการการกำกับการทั้งด้านการฝึกศึกษาและการปฏิบัติงานเป็นหน่วยหวังผลทางยุทธศาสตร์ที่มีบทบาทในการออมกำลังและชดเชยอำนาจกำลังรบที่เสียเปรียบ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉาย หัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
มาจากทหารพราน จากฟ้าทยาน ที่หมายที่ชาติไทยรีอันความตายไม่ได้เคยไหวหวั่นดวงชีวันนรยองพระกันพีเมืองดังพญา ศักดิ์ศรีล้วนแรงฤทธิ์ที่ฝีมือเกียรติไทย เราคนรบ สืบเรื่องมาจากทหารพราน จากฟ้าทยาน ที่หมายที่ชาติไทยรีอันความตายไม่ได้เคยไหวหวั่นดวงชีวันนรยองพระกันพีเมืองดังพญา ศักดิ์ศรีล้วนแรงฤทธิ์ที่ฝีมือเกียรติไทย
แต่และส่วนปฏิบัติการของหน่วยต่างๆร่วมทั้ง
จะขอร่วมฟ้าสาบานหรือไทยไม่หวั่นรักมักชาติไทย
กำหนดแนวทางการพัฒนากำลังพล ไปสู่ขีดสมรรถนะที่กำหนดไว้
ชาติเกียรติวินั
มีอุดมการณ์ความเป็นนักรบพิเศษอย่างสมบูรณ์
ย องอาจกล้าหาญขาพิวาแหลกรานพร้อมหน้า
พร้อมพัฒนาอาชีพ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ด้วย
หากคนรมฟันฝ่าไปถูกแห่งหนไว้ผจญศัตรู
อย่างมีประสิทธิภาพ พิเศษ ที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน
ดังพองไพร
ร่วมกับ การทำให้หน่วย
เปรียบเหมือนดังแดนที่วิไลหรือไทยไม่นายใครอยู่ภารา
สามารถกำหนดแนวทางการบริหารจัดการกำลังพล อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ
ทั่วแดนพนา
ผลการผลิต
เราฝ่าฟันไปด้วยดวงใจดังการหารกล้า
เสริมสร้าง บรรจุให้ ใน ทหารพรานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ปล่อยพิษทั้งตัวละสิ่งดินฟ้าผู้ประชาชาวไทย
ถือให้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
เอกราชยืนยงทั่วฟ้าที่นำรงชาติไทยเรา
สร้าง การปฏิบัติงานภายใต้พลวัตของสภาพแวดล้อมและภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง
ปีกทองสามา รถแห่งทหารพลรบ
พัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการร่วม
เอินลมลงสู่สมรภู
Interoperability ในทุกๆด้าน
มิ พร้อมรับสมัครมัน
พิเศษ ตั้งแต่การรับเข้าจนจบค่าย
พลีแล้วด้วยใจจงกระโดดลงร่วมกันเข้าประจันปัจจามิตรไปทุกทิศโลหิต
และช่วยให้กำลังพลทั้งหมด ของหน่วยรบพิเศษ ขับเคลื่อนกัน และแต่ละคน
ทาบทา
มีขีดสมรรถนะตามหน้าที่ที่เหมาะสม
อธิปไตยคง สายยงยศเด่นพระดอนดังพี่น้องรวมอุทร
ปฏิบัติซึ่งเห็นผลอันเป็นที่ประจักษ์ อาจกล่าวได้ว่า
เรานี้จะต่อกรจนมรณาสีของมาลา
นักรบพิเศษทุกนาย คือหัวใจสำคัญแห่งชัยชนะของหน่วยรบพิเศษ
เข้มแดงยิ่งฟ้าเลือดนั้นดังเป็นสัญลักษณ์อัน
และยังเป็นรากฐาน ตัดเดินไป
เก่งทหารชาติไทย
เริ่ม เลย
อีกทองสามารถแห่งทหารคนรม เหินลมลงสู่สมรภูมิ พร้อมพระสมัครมัน มีและใจจงกระโดดลงร่วมกันเข้าประจันปัญญาทิศไปทุกทิศโลหิตภาคมา อธิปไตยคงสายลงยศเป็นพระดอนดังพี่น้องรวมอุทธรเรานี้จะต่อกรจนมรณาผีของมาลา เข้มแดงยิ่งกว่ เลือดนั้น ยังเป็นสัญลักษณ์อัน เอกทหารชาญชัย